อยากให้อยากซ่าแฟนตาหน่อยป่ะ อยากซ่าแฟนตาหน่อยป่ะ ต้องเติมความซ่า แฟนตาหน่อยป่ะ ต้องเรื่องขึ้นมา แฟนตาหน่อยป่ะต้องชวน
เอาเฝ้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 าโยโย่
โลกใบนี้ แฟนตาหน่อยป่ะ
แฟนตาหน่อยป่ะ แฟนตาหน่อยป่ะ
แฟนตาหน่อยป่ะ
Everybody say แฟนตาหน่อยป่ะ
เสียงดังๆนะครับให้กับพรีเซนเตอร์แฟนต้าของเรา
ได้ตอนอยู่คอนเสิร์ตจะได้มีแรง
โอเคนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วแฟนต้าหน่อยป่ะเพลงมา
อยากซ่าแฟนตาหน่อยป่ะ ต้องเติมความซ่า แฟนตาหน่อยป่ะ ชีวิตต้องฟัน แฟนตาหน่อยป่ะต้องชวนนะแฟนตาหน่อยป่ะต้องชวนนะแฟนตาหน่อยป่ะ
ว้าวขอเสียงปรบมือด้วยนะครับคู่กับใครครับ คู่กับเน็กเนาะเน็กมาก่อนไหมลูก <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคได้นะ จินมุกได้ไหม hard hard หน่อยไหม hard หน่อยไหมมันไม่เหมือนอีสปอร์ตนะเนี้ยไม่เหมือนอีสปอร์ตนะได้อยู่นะโอเคคอปเปอร์สบายอยู่แล้วนะโอเคแหมพี่เดชของเราเก่งอยู่แล้วอ่ะพร้อมนะครับ พร้อมนะถ้า พร้อมแล้ว เริ่มครับหมุนครับ และเสิร์ฟครับเสิร์ฟแฟนต้าครับเสิร์ฟแฟนต้าตกรอบตกรอบจังดีตกรอบจังดีตกรอบหมุนไปตกรอบเฮ้ยคุณพลคุณพลเก่งนะโอ้จินวุกโอ้จินวุกโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยังไงเอ้าเขาก็ตกรอบเขาก็ตกรอบเขาก็ตกรอบแล้วโอ้โหเฮ้ยจินวุกเก่งมากอะจินวุกแบบไม่มีแผ่วไม่มีออมโอ้ยซ่ามากซ่ามากเฮ้ยเฮ้ยแล้วครับ เขาจะดื่มทำไมเราดูว่าใครเหลือเยอะสุด <laughs> แล้วอลันจะดื่มทำไมโอเคไปครับเร็ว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 หมุนอีกหมุนอีกยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลาครับเฮ้ยเอาหาไปแล้วเหรอหาตกรอบไปแล้วเหรอไปครับเฮ้ยขุนพลขุนพลก็แบบเฮ้ยเขาหลอกเราอะเขาสับขาหลอกเราเขาหมุนเก่งมาก ยังโอ้โห จินบุ๊ก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยสิบวิสุดท้ายสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา โอ้โหปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยทุกคน เอกฉันท์นะฮะและรอบที่หนึ่งนะครับคุณบอลเข้ารอบโอ้โห แต่อยากให้รางวัลเอลดีกับจินวุกนะ โอ้โหลีลาดีมากเลยอ่ะโอเค อ่ะตอนนี้คุณบอลเราเข้าชิงนะไหนถอดแจ็คเก็ตโอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาสิเน่เน่เอาแล้วโอ้ยเอาจริงเอาจริง เอาจริง พีมทุกคนบอกว่าพีมไม่ต้องถอดก็ได้ลูกอ่าพีมไม่ต้องถอดก็ได้นะโอ้ใจไม่ดีเลยนะนั่นนี่โอเคเตรียมตัวนะทุกคนครับเอาฮูลาฮูป คล้องเอวไว้ฮูลาฮูปคล้องเอวไว้ โอเค มาร์คคริสมาร์คคริสเคยเล่นไหมฮูลาฮูป เคยบ้างนะเคยบ้างนะไหวอยู่นะ อันนี้จะซ้อมก่อนหรอหรือไง อ่ะพร้อมนะไปได้แล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วครับต้องเอาจริงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวคู่ของเขารอสัญญาณพี่อาร์ตนะเริ่มก่อนพอเริ่มปุ๊บพี่อาร์ตบอกให้เสิร์ฟค่อยเสิร์ฟโอเค ต่อยต่อยเราจะเริ่มนะฮะคุณทัชชัยพร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับไปครับและเสิร์ฟครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วคุณทัชชัยตกรอบแล้วพีมพีมตกรอบเน็กเน็กโอ้โหเน็กเน็กอุ้ยโอ้โหมาคิสชิวมากโอ้โหเฮ้ยไทยไทยไทยเอาเอาไปเรียบร้อยตกรอบแล้วครับเดี๋ยวเอเอตกแล้วเหรอไปแล้วเหรอเอเอตกแล้วเหรอพี่อาร์ตไม่ทันดูเลยนะเหลือสองคนเหลือสองคนถือสองขวดเลยมาคิดสองขวดเลย
หน่อยป่ะ ต้องเติมความซ่าแฟนตาหน่อยป่ะ ต้องเปลี่ยนกันมาแฟนตาหน่อยป่ะ Don't you wanna hold on the แฟนตาหน่อยป่ะ เราเป็นเท่านั้น แฟนตาหน่อยป่ะ Don't you wanna แม่นี่ต้องฟังแฟนตาหน่อยป่ะ ชีวิตต้องฟัง Don't you wanna แฟนตาหน่อยป่ะ โลกใบนี้
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
แฟนตาหน่อยป่ะ Don't you wanna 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 แฟนตาหน่อยป่ะ
เย้ ปรบมือกันทั้งสิบคน